สวัสดีค่ะ ทุกทุกท่านคะยินดีต้อนรับเข้าสู่คุณแม่แชร์ข่าวแชร์ดวง สำหรับ เอฟ ซี ท่านใดที่เข้ามารับฟังคลิปเป็นครั้งแรกนะคะ ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับคุณแม่แชร์ข่าวแชร์ดวงด้วยค่ะ และหากท่านชอบคลิปนี้ก็ฝากกดแชร์เพื่อเป็นอีกหนึ่งกำลังแรงใจให้กับคุณแม่แชร์ข่าวแชร์ดวงด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ชาวราศีมังกร ท่านสามารถดูได้ทั้งลัคนาและราศีเกิดค่ะ ท่านใดที่เกิดในลัคนามังกร ท่านสามารถรับฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะ ชาวราศีมังกรทุกท่านคะมาฟังกันค่ะ ในช่วงวันที่ สิบหกถึงสามสิบเอ็ด มีนาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด การงานการเงินสุขภาพความรักของท่านจะเป็นยังไงบ้าง มีข่าวดีเกิดขึ้นไหม เรามาเริ่มที่การงานของท่านก่อนนะคะ เป็นอันดับแรก การงานของท่านในช่วงนี้นะคะ ท่านค่อนข้างที่จะ คือพูดง่ายๆ มีดวงได้รับข่าวดีเกี่ยวกับการทำงานค่ะ บางท่านจะได้รับมอบหมายให้ทำงานโปรเจกต์ที่สำคัญสำคัญ เป็น อ่า เป็นช่วงระยะเวลาที่ ดวงการงานค่อนข้างที่จะโดดเด่นนะคะ ท่านจะได้รับความสำเร็จในสิ่งที่ท่านนั้นกำลังตั้งใจทำอยู่ ถามว่ามีเรื่องให้คิดไหม มีเรื่องให้ท่านต้องวิตกกังวลใจอยู่บ้างค่ะ เพราะว่าบางท่านกำลังตัดสินใจบางสิ่งบางอย่างในเรื่องของการทำงานนั่นเองนะคะ บางท่านกำลังคิดอยากจะ จบยุติงานเก่าๆ เพื่อหันไปทำงานอื่นที่ดีกว่าและสำคัญกว่า เหนือสิ่งอื่นใดท่านก็จะมีความก้าวหน้ากว่างานเดิมๆนั่นเองนะคะ มีเรื่องให้คิดเรื่องของการทำงานอยู่บ้าง แต่นี่ไม่ใช่อุปสรรคค่ะ ขอเพียงอย่างเดียว นะคะ ไม่ว่าท่านจะตัดสินใจอะไรก็ตาม อย่าคิดเร็ว ทำเร็วจนเกินไป คิดให้ละเอียดรอบคอบ แล้วค่อยตัดสินใจนะคะ แต่เหนือสิ่งอื่นใด ท่านค่อนข้างที่จะมองโลกในแง่ดี ชาวราศีมังกรช่วงนี้ท่านมักจะมองปัญหาเป็นแรงผลักดัน มองอุปสรรค เป็นเรื่องที่ ท้าทายความสามารถของท่านตัวของตัวท่านเองซะมากกว่า ไม่กลัวอุปสรรค ไม่กลัวงาน ถึงแม้ว่างานใหม่ๆที่ได้รับผิดชอบ จะเป็นงานที่ค่อนข้างที่จะยาก เป็นงานที่ค่อนข้างที่จะใช้ความระมัดระวัง คือพูดง่ายๆ ต้องละเอียดรอบคอบในการทำมากที่สุด แต่สิ่งนี้แหละค่ะ เป็นสิ่งที่ท่านนั้นอยากทำ เพราะ เป็นงานที่ท่านนั้นจะได้ใช้ความรู้ทั้งหมดที่ท่านมีทำโปรเจกต์นี้นั่นเองนะคะ สำหรับท่านใดที่เป็นพ่อค้าแม่ขาย ท่านค่อนข้างที่จะมีความสุขกับการขาย ขายของดี มีข่าวดีเข้ามาด้วย มีดวงได้ มีดวงได้รับออเดอร์พิเศษพิเศษ ซึ่งอาจจะมาจากลูกค้าประจำ หรืออาจจะได้จากลูกค้ารายใหม่ก็เป็นไปได้ คือพูดง่ายๆนะคะ ในช่วง วันที่ สิบหกถึงสามสิบเอ็ด มกรา มีนาคม จะต้องมีคำว่าข่าวดีเกี่ยวกับงานเกิดขึ้น ไม่ว่าท่านจะทำงานอะไรก็ตาม จะมีคำว่าข่าวดีเข้ามาอย่างแน่นอนนะคะ อาจจะเป็นการได้ริเริ่มทำอะไรใหม่ๆ ได้เริ่มต้นใหม่กับบางสิ่งบางอย่างก็เป็นไปได้ด้วยเช่นเดียวกันค่ะ ช่วงนี้นะคะ อย่างที่บอกเอาไว้ตั้งแต่ตอนต้น อะไรก็ตามที่ท่านคาดไม่ถึงมักจะเกิดขึ้นกับท่าน ถามว่า ท่านนั้นจะมีทางแก้ทางออกไหม หากติดขัดมีปัญหา หากติดขัดมีปัญหา ท่านจะแก้ไขได้ ขอเพียงอย่างเดียว อย่าคิดไปเอง อย่าพูดเองเออเอง ให้ท่านหาคนช่วยคิดช่วยแก้นะคะ แล้วท่านจะประสบความสำเร็จได้ไว แต่เหนือสิ่งอื่นใด ให้ระวังศัตรูในที่ทำงานหรือสายงานที่ท่านทำ ระวังจะมีปากเสียงกับคนรอบข้าง ทั้งคนที่บ้านและคนที่ทำงานนะคะ โดยภาพรวมการงานของท่านยังคงเป็นไปในทิศทางที่ดีค่ะ ถึงแม้ว่าเพื่อนร่วมงานบางคนอาจจะนำเรื่องจุกจิกกวนใจมาให้ท่านอยู่บ้าง ขัดแข้งขัดขาท่านบ้าง แต่เขาไม่สามารถทำอะไรท่านได้เลย เพราะว่าชาวราศีมังกรเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะโดดเด่นในเรื่องของการทำงาน ฝีมือจะพิสูจน์ว่าท่านดีพอที่จะได้รับโอกาสดีๆจากผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ คือพูดง่ายๆ ไม่มีใครทำอะไรท่านได้หรอก นอกจากท่านจะทำร้ายตัวเองมากกว่านะคะ ด้านการเงินเป็นช่วงจังหวะที่ท่านนั้นจะมีข่าวดีเรื่องเงินเงินทองทองนะคะ มีดวงได้เงินพิเศษจากงานที่ท่านทำอยู่ บางท่านก็อาจจะได้เงินพิเศษจากงานพิเศษ ได้รับข่าวดีเรื่องบ้านและรถ หากท่านใดที่กำลังจะยื่นเอกสารเกี่ยวกับบ้านและรถ ไม่ว่าท่านจะยื่นในรูปแบบใดก็ตาม และท่านคาดหวังว่าจะประสบความสำเร็จ ขอบอกให้ท่านคลายความวิตกกังวลใจได้เลยนะคะว่าท่านจะประสบความสำเร็จค่ะ บ้านรถที่ดินจะนำข่าวดีมาให้แต่เหนือสิ่งอื่นใดนะคะ ก็จะมีเหตุการณ์ที่ท่านได้ใช้จ่ายเงินไปกับส่วนนี้ไม่น้อยเลยทีเดียวค่ะ จะมีเหตุการณ์ที่ท่านต้องใช้จ่ายเงินไปกับเรื่องราวภายในบ้าน แต่ว่าสิ่งที่ท่านจะจ่ายออกไป จะเป็นการได้รับความสุขตอบแทนกลับมานะคะ เมื่อท่านอาจจะเป็นการซื้อนั่นซื้อนี่เข้าบ้าน ซื้อของตกแต่งบ้าน หรือบางท่านก็จะได้ใช้จ่ายเงินไปกับการเดินทางท่องเที่ยว ได้ไปในที่ที่ท่านอยากไป ได้ไปสถานที่ใหม่ๆ ที่ท่านยังไม่เคยได้ไปมาก่อน จะมีเรื่องน่ายินดีเกิดขึ้นระหว่างการเดินทางด้วยนะคะ ได้โชคลาภจากการเดินทางค่ะ ได้รับสิ่งดีๆจากการเดินทาง เหมาะแก่การขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ แล้วท่านจะประสบความสำเร็จ ขอพรแล้วจะประสบความสำเร็จค่ะ เหมาะแก่การพูดคุยเจรจาต่อรองผลประโยชน์เรื่องของการงานและการเงิน วาจาโดดเด่น พูดจาโน้มน้าวจิตใจคนได้ดี พูดเรื่องอะไรไปใคร คนฟังเขาก็เชื่อและยอมปฏิบัติตาม ท่านใดที่ทำงานเกี่ยวกับการใช้คำพูด จะประสบความสำเร็จ ค้าขายได้กำไรที่น่าชื่นใจ หากท่านกำลังพูดคุยเรื่องเงินเงินทองทองในช่วงระยะเวลานี้ ก็จะประสบความสำเร็จด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ฉะนั้นไม่ต้องรีรอนะคะ วางแผนการใช้คำพูดเถอะค่ะ เตรียมตัวให้ดีๆแล้วเข้าไปพูดคุย ท่านจะประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนนะคะ คือพูดได้ง่ายการเงินมีให้ใช้จ่ายไม่ขาดมือ มีให้กินมีให้ใช้ ดวงการเงินค่อนข้างที่จะ มีให้ใช้จ่ายอย่างต่อเนื่อง แต่ว่าอย่าใช้จ่ายตามใจตัวเองก็พอนะคะ อย่าเพิ่งใช้จ่ายตามใจตัวเองมาก คิดก่อนที่ท่านนั้นจะซื้อสิ่งของสักนิดนึง แล้วท่านจะมีเงินเหลือเก็บออมเล็กๆน้อยๆ หรือว่าช่วง ต่อไปท่านก็หากมีเรื่องปุบปับฉับพลันเกิดขึ้นเกี่ยวกับรายจ่าย ท่านก็จะมีเงินใช้จ่ายไม่ขัดสนนั่นเองนะคะ คือพูดได้ง่ายอยากกินได้กิน อยากใช้ได้ใช้ อยากซื้ออะไรให้กับใครจะได้ซื้ออย่างแน่นอนค่ะ ด้านความรักคนโสด ท่านค่อนข้างที่จะมีความสุขนะคะ บางท่านก็มีความสุขที่ได้อยู่กับเพื่อนร่วมงาน มีความสุขที่ได้อยู่กับคนในครอบครัวแฮปปี้กับชีวิตโสด แต่หากท่านเปิดใจนะคะ อยากมีคนพูดคุยคลายเหงาบ้าง อยากมีคนปรึกษาพูดคุยเวลานู่น เวลาที่ท่านนั้นอยากมีเพื่อนคุย ถ้าท่านเปิดใจก็จะมีคนใหม่ๆเข้ามานะคะ แต่อยากให้ท่านดูให้ดีๆ เพราะว่าคนที่เข้ามาใหม่ยัง ยังไม่ใช่ในขณะนี้ ให้ค่อยๆพูดคุยกันไปก่อน อย่าเพิ่งใจร้อนนะคะ เพราะอีกไม่นานเขาจะเปิดเผยธาตุแท้และตัวตนของเขาออกมา จะมีเหตุการณ์ให้ต้องได้แยกย้ายจากกัน เพราะคนที่เข้ามาในช่วงนี้ ยังไม่ใช่คนที่ท่านนั้น คิดว่าอยากจะคุยด้วยยาวๆ คือพูดได้ง่าย อยากมีคนพูดคุยใครเหงา มีเข้ามาแน่นอนค่ะ แต่ท่านก็แค่พูด ยังไม่ถึงขั้นจริงจังด้วยสำหรับบางท่าน หรือบางท่านก็ปิดสนิทเลย อยากจะขอโฟกัสที่การทำงานหาเงินมากกว่า ด้านสุขภาพ เป็นช่วงที่ท่านค่อนข้างที่จะทำงานหนักใช้ความคิดเยอะ ระมัดระวังอาการปวดตามส่วนต่างๆของร่างกายนะคะ ปวดหลังคอบ่าไหล่ ระวังสายตา สายตาพร่ามัวมองอะไรไม่ค่อยชัด ฉะนั้นดูแลสุขภาพให้ดีๆ โดยเฉพาะท่านใดที่ทำงานอยู่กับคอมพิวเตอร์นะคะ พักผ่อนสายตาบ้าง หรือ ให้ท่านนั้น ดูแลสุขภาพกายสุขภาพใจให้ดีๆนะคะ ไม่ต้องคิดเยอะไม่ต้องคิดมาก ทุกสิ่งทุกอย่างท่านจะผ่านพ้นไปได้ สิ่งที่ท่านวิตกกังวลใจอยู่ จะมีทางแก้ทางออกเสมอ หากมีคนคุยแต่ยังไม่ถึงขั้น แต่งงานกัน ก็ระมัดระวังคำพูด ระวังจะทะเลาะกันด้วยเรื่องเก่าๆเดิมๆนะคะ อะไรก็ตามที่พูดคุยกันแล้วทะเลาะกันถึงขั้นแตก อาจที่พูดคุยกันทีไรมักจะทะเลาะกันทุกที เลี่ยงได้เลี่ยงนะคะ ประคับประคองให้ดีๆ เพราะท่านมีเกณฑ์จะทะเลาะกันด้วยเรื่องเก่าๆเดิมๆนะคะ สำหรับท่านใดที่มีคนคุยแล้ว สำหรับคนมีคู่ ชีวิตคู่ไม่มีปัญหาค่อนข้างที่จะมีความสุขเลยทีเดียวค่ะ ได้ไปนั่นมานี่ด้วยกัน ค่าใช้จ่ายภายในครอบครัวก็ถือว่าไม่ติดขัดนะคะ อย่างที่บอกเอาไว้ตั้งแต่ตอนต้นนะ ค่ะ ถามว่าโชคลาภมีไหม มีโชคมีลาภนะคะ แต่ว่าโชคลาภจะมาจากงาน ท่านจะได้รับข่าวดีจากงาน ถ้าจะได้เงินพิเศษก็จะได้จากงานเช่นเดียวกันค่ะ นี่คือโชคลาภของท่าน เสี่ยงโชคเสี่ยงดวง ไม่ ไม่แนะนำให้ท่านเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงในช่วงระยะเวลานี้นะคะ ด้านการทำบุญ หากท่านนั้นมีโอกาสได้ทำบุญ แนะนำให้ท่านทำบุญที่เกี่ยวกับเด็ก ช่วยเหลือเด็กคนที่ช่วยเหลือเด็กที่ลำบากตกทุกข์ได้ยาก ไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้ หรืออาจจะเป็นการทำบุญเกี่ยวกับ การช่วยเหลือ ไม่ว่าจะเป็นช่วยเหลืออะไรก็ตามได้ทั้งสิ้นนะคะ จะเป็น จะเป็นผลดีกับตัวท่านในช่วงระยะเวลานี้ ช่วยเหลือคนแก่คนชราที่ตกทุกข์ได้ยาก ช่วยเหลือเด็กบ้านต่างๆ บ้านพักเด็กไม่มี ที่ไม่มีคนอุปการะได้ทั้งสิ้นนะคะ ขออวยพรให้ชาวราศีมังกรทุกท่าน เฮงๆปังๆนะคะ หยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง กราบขอบพระคุณทุกๆการติดตาม เจอกันใหม่คลิปหน้า ขออวยพรให้ทุกท่านเฮงๆปังๆ หยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง ขอทิ้งท้ายอีกนิดนึงนะคะ สำหรับท่านใดที่กำลังริเริ่มทำอะไรใหม่ๆ อย่าเพิ่งนำไปบอกใคร อย่าไปเล่าให้ใครฟังนะคะ ขอให้ท่านนั้นคิดและเก็บเอาไว้ในใจ ซุ่มทำไปก่อน ถึงเวลาเปิดตัวทีเดียวเลยนะคะ เพราะว่าคนรอบข้างบางคน โดยเฉพาะคนที่ท่านไว้ใจ อาจจะไว้ใจไม่ได้ในช่วงนี้ ถ้าท่านนั้น มีไอเดียว่าอยากจะทำอะไรสักอย่าง อยากจะทำโปรเจกต์ส่วนตัวบางโปรเจกต์ให้ท่านเก็บเอาไว้กับตัวเองก่อนนะคะ อย่าเพิ่งไปบอกใครนะ เรื่องนี้สำคัญมากๆนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ